เอาพี่น้อง อีกทีนี้จักดอก เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย หลายดอกอยู่ตัวนี้ พุ้นน่ะ น่ะ โอ้ย งามงามงาม เป็นเงาอยู่พุ้น เอา พ้ออีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง เปิดให้เบิ่ง มีจักดอก โอ้ย หลายดอกอยู่เด้ โอ้ งามงามงาม โอ้ย เอา พ้ออีกแล้วพี่น้อง เอา พ้ออีกแล้วพี่น้อง สีส้ม ส้มๆ แดงๆ เลยพี่น้องนี่ โอ้ย เป็นเงาเลยตัวนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆ คน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีในวันที่ 18 เด้อพี่น้อง มิถุนา 66 เข้าป่านาจะรวยคือเก่าจ้ะ อำเภอนาจะรวย จังหวัดอุบลนะจ้ะ ขึ้นมาทางวัดภูพระลานสูงนะจ้ะพี่น้อง เห็ดกะยายกรก็หามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะจ้ะ บอกพิกัดหม่องแท้ๆ ก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ากับเขตป่านาจะรวยนะพี่น้อง หามาเรื่อยๆ ยายกรก็บ่ได้ขี้ถี่เด้อพี่น้องเอ้ย ไผขึ้นมาเขาก็ได้เก็บอยู่ ย่างมาเรื่อยๆ นั่นละ หามาเรื่อยๆ นำทาง แถวป่าหญ้าคา แถวภูโงย แถวอันคำเม็กแหละพี่น้อง ต่างสิได้เตะก็พอได้เก็บอยู่จ้าพี่น้อง เอ้า โชคหมานละพี่น้อง พ้อแล้ว หมู่แรกแหกหมานเฮา เป็นเห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง ออกตื่นๆ ตัวนี้ อุ้ย ดอกน้อยมีตัวนี้ ออกอีกอยู่เด้นี่ ทุลักทุเลนี่เด้อพี่น้อง บ่ได้ตัดขาเด้อจ้ะ ถ่ายเองพี่น้อง ถ่ายเอง เอารถลงไปลุ่มละ โอ้ย ดอกงามอยู่เด้อพี่น้อง เผิ้งนกยูงจ้ะพี่น้อง เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ ละโงกขาวจะสามดอก ถุงเท้ามันบ่ดีเด้อพี่น้อง สิได้เอาออกถุงเท้า ละโงกขาวจ้ะ พี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ละโงกสีเหลืองเด้อพี่น้อง พุ้น เป็นยาๆ อยู่พุ้น หม่องเป็นแปนเลย เอา ตั้งกล้องถ่ายเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดไปคนละที่ละทางเลย โงกสีเหลืองจ้ะ หมู่นี่หลายดอกเติบอยู่ นี่นางว่ามันเอิ้น ละโงกแดงจ้ะพี่น้อง โอ้ย แดงเทิงขาเด้นี่พี่น้อง โอ้ย ออกเลิกแฮง แต่ตัวดอกเด้อพี่น้อง ออกได้ ตัวใดมันออกเลิกก็บ่ได้ โอ้ย พี่น้องแน่ล่ะ มันซ้อนหลายพี่น้อง เก็บไปป่นก่อน โอ้ย หาถุงใส่เนาะ ป่นพี่ป่น ดอกใหญ่ๆ แนวนี่ โอ้ย เห็ดละโงกเหลืองยังดอกใหญ่แท้ เบิ่งดอกจุ่มพี่น้อง พี่ ตัวมันจุ่ม มันสิใหญ่จังซี่ละเนาะ เอ้ย ตาย โอ้ย อันใดจังสิเบิดขึ้นผ่านแล้วนี่ เตรียมตาไว้เป็นยังไง เก็บไว้บ่ได้เด้อพี่น้อง มันเมิน ฝนตก ตกเบิดคืน วานก็ตกห่ำยายกร โงกแดงจ้ะพี่น้อง สองดอก สองไข่ กำลังอันถอดออกจากโบก อุ้ย งามแฮง ตามนี้ที่พอดี เดี๋ยวสิออกจากเฮือนมันก็จะถอดขึ้นยาวกว่านี้ สามดอกจ้ะพี่น้อง เปื้อนดินแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตก
สวัสดีพี่น้อง เซาแล้วล่ะพี่น้อง บ่เซาบ่ได้ คึดฮอดภู หยุดพัก 2 มื้อว่าหั่นนี่ คึดฮอดภูแฮง ยายกรว่ามาหม่องใดเห็ดออกดีว่าซั่น พ้อแต่เห็ดนี่ มาฮอดเพิ่นก็พ้อเลยเห็ดนี่ ยายกรเตรียมโตสิเก็บนะ เอาเบิ่งส้มๆ พี่น้อง แบบงามเลย
ละโงกสีขาวจ้ะพี่น้อง
ห้าหกดอกพี้ ทางใต้พี้อีกก็สามดอก
ไข่นี่
นี่ไข่บ่ล่ะ
เออ เก็บไว้ อีกสามดอกข้างใต้
ไข่งามเนาะ
ไข่งามอยู่นี่ อันขี้ดินฟงใส่ซื่อๆ เด้พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย งามคักอีหลี ตัวนี้บ่มีแมงเจาะเลย เสียแต่ขี้ดินฟงใส่เท่านั้น
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง สิหมานส่ำใดมื้อนี้ สิได้จักกะต่า ได้สองกะต่าบ่มื้อนี้
กะต่าเดียวบ่
กะต่าเดียว
กะต่าเดียวก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เอาละโงกขาวจ้ะพี่น้อง สองไข่นี่สิเอาไว้เด้อพี่น้องนี่ สองไข่นี่เอาปกไว้ มื้อเก็บมื้ออื่น เอาเก็บเอาดอกมัน เห็ดไข่เขียวจ้ะพี่น้อง ปิ้งป่นก็แซ่บเด้นี่ นี่เด้ นี่แม่นบ่นี่ อุ้ย งามตัวนี้เนาะ
สองดอก
อุ้ย ดอกงามแฮงพุ้นน่ะ สีเหลือง บ่เอาเบ้า บ่เอาถุงเท้าเด้อพี่น้อง ถุงเท้าแมงกิน ละโงกสีส้มจ้ะพี่น้อง หมู่นี่สะสี่ดอกจ้ะ อุณหภูมิเย็นโพดก็เห็ดออกบ่หลายเด้พี่น้อง อุณหภูมิได้เห็ดก็ออกหลาย แต่ละมื้อนี่ ละโงกสีส้มจ้ะ สองตูม พ้ออีกแล้วพี่น้อง สองดอกมาหันนี่ล่ะ เปิดขี้ดิ โอ้ เปิดใบไม้ออกเห็นอีก โอ้ ดอกงามแฮง เอา พ้ออีกแล้วพี่น้อง สีส้ม ละโงกสีส้มจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวจ้ะ แต่ว่าดอกงามนะจ้ะ ละโงกสีส้มจ้ะ อุ้ย ดอกงามๆ เลย อีกดอกหนึ่ง ออกยายนะจ๊ะ โอ้ สามดอกตัวนี้ ดอกจิ๋วดอกหนึ่ง
มันบาน
โอ้ย เมื่อวานก็มานี่แล้วบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เหยียบ
ใช่ล่ะ คือว่าเหยียบ
เอา
นี่เด้
เก็บเลย อะไรอยู่เลย
โอ้ แต่ดอกตัวนี้
มันคือเขาเนาะ
บ่หมานบ่
แต่ดอกงามอยู่
โอ้ย คือออกอันนี้ครับเนี่ย โอ้ย พี่น้อง ที่ละดอกบานมัน ป๊าด เป็นเหงาอยู่
ออกเป็นเหงาเนาะ
เออ เฮาบ่เห็นหวานว่ะ แปลกแฮงเด้
เห็นเรื่อยๆ เห็นเรื่อยๆ
ฮะ นี่บ่ นี่บ่
เปิดดู
คือตัวนั้น
เปิดดู
โอ้ นี่ดิ นี่ดิพี่น้อง นี่ นี่ ตัวนี้กันนะ นี่ โอ้ นี่ดิ สามสี่ดอกตัวนี้
เห็นดอกเดียวได้ดอกใหญ่
บ่ นี่ หลุด
อ่ะ เอาที่ ต้มส่วนเลย โอ้ มีแต่ดอกงามๆ เลยก็ได้
นี่ขาวจ้ะ งามๆ เลย โอ้ สีแดงจ้ะ
โอ้ย งามคัก สวย สวย สวย
โอ้ งาม งาม งามพี่น้อง แดงฮอดขาพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มันหนักดอก มันบ่ มันหล่ม
หนักดอก
พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกยังจะงามคักงามแน่พุ้น
เอาอยู่บ่เบา
เอา ละโงกสีส้มพี่น้อง
กำลังงามๆ กำลังพอดีแกงเนาะ
ตัวนี้ดอกอันนี้ ดอกผ่าเครื่องเลย
ผ่าฮากไม้ที่เลย
ฮากไม้ผ่า อุ้ย หมด
เปิดก่อนแล้ว ยับก่อนแล้ว
สองดอก
สองดอก กำลังแตกออกจากดินแล้วนี่
กำลังแตกออกจากขี้ดิน
เห็ดมันสิออกไปเรื่อยๆอยู่ พอได้เก็บอยู่ดอก
พอได้เก็บได้แกงอยู่ติ
โอ้ย ที่เพิ่งหันอยู่ขี้ดินนั่นนี่ เห็ดเตะ นั่นดิ
นี่เด้
อยากอยู่เด้อ
สองดอกตัวนี้
สอง
พี่น้อง เอ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง สีส้ม ส้มๆ แดงๆ เลยพี่น้องนี่ โอ้ย เป็นเงาเลยตัวนี้ นะ นี่ พี่ โอ้ เยี่ยมก่อน มีอีกบ่ นี่ดิ ถ้ายุนค่อยเปลี่ยนขี้ดินปานใด โอ้ย ดอกน้อยมันจะเกิดอีกคือเด้ มาพี่น้องมา พ้อเรื่อยๆ จ้ะ พ้อเรื่อยๆ เดี๋ยวเก็บแล้วนี่จั่งเอากะต่าให้พี่น้องเบิ่งอีก บ่ทันได้เบิ่งอยู่เด้อกะต่าเนาะ ส่วนมากนี่สีส้มเด้อพี่น้อง มีละโงกสีส้ม ไปต่อพี่น้อง ต่อ ต่อ ต่อ
แม่คือบ่เอาตัวนี้ก่อนแม่
ตัวนี้ก่อนบ่ มา กะต่าพี่น้อง เหลืองงามแฮง โอ้ย งามงาม โอ้ บ่มีขี้ดินเลย อุ้ย พี่น้องเนี่ยล่ะ คือคักคือยาแน่แท้ ขายาวคักยาวแน่ แม่นบ่ตัวนี้ หม่องนี้มาจั่งใดก็ออกเทื่อละสองดอก พี่น้อง เปิดให้เบิ่ง มีจักดอก อ๋อ หลายดอกอยู่เด้ โอ้ งามงามงาม โอ้ย ห้าหกดอก
ไข่มันมา
ไข่ อีกไข่หนึ่ง เอาพี่น้องเก็บได้บาดนี้ งามเลยจ้ะ ออกบ่เลิกเนาะ ออกตื้นๆ ไข่ได้บาดพี่น้อง
มีอีกดอกหนึ่งอยู่
เห็นบ่ โอ้ย ไข่นี่ งามๆ เลยตัวนี้
ความมัน
ไข่อีกแล้วพี่น้อง นี่ไข่นี่ เอาไว้มันสิบานนี่ นี่ ซ้ำนี่
บานนี่
นี่ โอ้ย พี่ พี่ ไข่เห็ดละโงกสีส้ม โอ้ย สีแดงงามแฮง แต่ว่ามีดอกเดียวเด้พี่น้อง สามดอกจ้ะ มันดอกพี่น้องเอ้ย ดอกสองดอกเล่มไป เอา พ้ออีกแล้วพี่น้อง ละโงกดงจ้ะ สีแสดๆ ไข่น้อยมันก็มีตัวนี้ มันสิมีอีกอยู่เลย ดันขี้ดินขึ้นมาใหม่ๆ เลย ดอกนี้งามกว่าหมู่ ให้เขาเจ้าเก็บ ละโงกขาวจ้ะพี่น้อง ละโงกขาวจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลย ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง โอ้ย คือดอกงามแท้ อีกดอกหนึ่งจ้ะ บ่ เอาพี่น้อง อีกทีนี้จักดอก เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย หลายดอกอยู่ตัวนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย งามงามงาม เป็นเงาอยู่พุ้น พุ้น พ้ออีกเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ละโงกสีส้ม เก้าดอกพี่น้อง เก็บเอาดอกกระเจียวกันพี่น้อง กินกับป่นนะจ๊ะ กระเจียวปี โอ้ย ตัวนี้ นี่ อันนี้มันหวานให้ดีนะน้อง หวาน เอาพี่น้อง นี่ละ เฮาลงจากเขาแล้วนี่ ความมานี่นี่ ยามฝนตกนี่ต้องฟ้าวเมือเด้พี่น้อง นี่ความมาได้เลยนะ น้ำป่านี่มันสิไหลลงมาแต่ภูแต่หยังนี่ มาฮ่วมกันอยู่นี่นี่ น้ำกิ่งมาเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ ยายกรพาลูกความมานี่นะ นี่ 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 ที่ละ พ่อยายกรจับกับลูก เมื่อวานฝนตกแฮงทั้งภูพี่น้อง แต่ว่าไปฮอดบ้านบ่ตกบาดนี่ เกียบความน้ำบ่ได้ เกียบน้ำพัดไป นี่ละ มองจับนี่ น้ำกิ่งมาเลย น้ำกิ่งมาแต่พุ่นเลยค่ะ นี่ละแห้งเลยน้ำ นี่ละ มองยายกรจับกับลูกเมื่อวานนี่ จับความมัน เห็ดเผิ้งอีตันจ้ะพี่น้อง ออกใหม่เนาะ เห็ดเผิ้งอีตันออกใหม่เลยนะ กำลังพอดีแกงเลยพี่น้อง ตุมุติมิเลยพี่น้อง
ออกอยู่ข้างทางเนาะ
ขี่รถมาพอดี งามเลยพี่
ฮังนกพี่น้อง อยู่ในโกน อยู่ข้างทาง เก็บเห็ดเผิ้งอีตันมันบินออก มีอยู่สี่ไข่ นกหยังบุนี่ เอาไว้ให้มันฟัก พุ้นพี่น้อง มืดฝนมาอีกแล้วพุ้น ฝนสิตกอีกแล้ว จะได้อวยกลับบ้านได้บ้านเนี่ย บ่ซั่นบ่ได้มันสิหนาว เอายาย
เอาพี่น้องมาสรุปยอดเห็ดของเฮามื้อนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ก็มีมื้อออกน้อยออกหลายเด้พี่น้อง หันสภาพอากาศบ่ได้มันก็ออกน้อยเนาะจ้ะเนาะ หันสภาพอากาศออกได้ แดดออกมันก็สิออกหลาย ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องพุ้นนะ มีแต่เห็ดละโงกล้วนๆเด้พี่น้องนี่ กะต่านี่ หนักเติบเลยพี่น้อง ยายกรพายจนเส
มีแต่จุ่มๆเนาะ
เออ มีแต่จุ่มๆงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกสีเหลืองหลาย สีแดงก็มีแน่ สีขาวก็มีแน่เนาะจ้ะ แต่ว่าสีเหลืองหลายกว่าหมู่ เอา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อพี่น้อง มื้ออื่นก็ต้องออกอีกแท้เห็ด มันมีไข่มันอยู่พี่น้อง ไข่น้อยมัน มื้ออื่นจักสิออกน้อยออกหลายละ เฮาก็สิมาคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง หันฝนบ่แฮงอีหลี เฮาก็บ่หยุดนะจ๊ะเนาะ หันฝนแฮงอีหลีแบบฟ้ามืดมัวดินมาก็สิบ่ได้มาพี่น้อง มันมาบ่ได้นะจ๊ะ เอา สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ